เดแคลน ไรซ์ มิดฟิลด์ตัวเก่งของอาร์เซนอลประกาศชัดเจนว่า ปืนใหญ่ยังไม่หมดหวังในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแม้เพิ่งบุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-1 ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมา เกมนี้อาร์เซนอลอดคว้า 3 แต้มกลับลอนดอน โดยไรซ์เป็นคนทำประตูตีเสมอต่อจากลูกฟรีคิกสุดสวยของบรูโน่ แฟร์นันด์ซึ่งทำให้ทีมของมิเกล อาร์เตต้าไล่ตามหลังลิเวอร์พูล 15 แต้มแม้ว่าจะลงเล่นน้อยกว่า 1 นัดก็ตาม หลังเกมไรซ์เผยว่า ครึ่งแรกเราเล่นได้ดีแต่เราไม่คมพอ ส่วนครึ่งหลังเราเล่นแบบกระสับกระส่ายไปหน่อยและเกือบเสียท่าให้แมนยูไนเต็ด แต่สุดท้ายเรากลับมาสู่เกมได้จากประตูของผมและกดดันพวกเขาได้ดี ผมว่า1แต้มก็แฟร์ดีแล้วในท้ายที่สุด เขายังเสริมถึงฟอร์มร้อนแรงในช่วงกลางสัปดาห์ที่ทีมบุกไปยิง PSV ถึง 7 ประตูว่า มันไม่ใช่เรื่องฟลุกนะ PSV ไม่แพ้ใครในบ้านมา 2 ปีแล้ว ส่วนแมนยูไนเต็ดก็ถอยไปตั้งรับลึกมาก เกมแบบนี้ต้องอดทนตลอด 90 นาที สำหรับช่วงท้ายเกมที่เกือบโดนรัสมุดฮอยลุนยิงชัยไร้กล่าวถึงจังหวะสกัดสำคัญของตัวเองว่า ผมแฮปปี้มาก มันเป็นเหมือนการตอบโต้เล็กๆกับแฟนๆ ผมรู้ว่าผมต้องช่วยทีมทั้งเกมรุกและเกมรับ ถ้าผมช้ากว่านี้อีกนิดเดียวฮอยลุนคงยิงเข้าไปแล้ว ปิดท้ายด้วยข้อความปลุกใจถึงแฟนบอล เรายังไม่ยอมแพ้หรอก เราคืออาร์เซนอล ต่อให้เรามีปัญหานักเตะเจ็บหลายคนแต่เราจะสู้ต่อไปจนจบ แฟนปืนว่าไง อาร์เซนอลยังมีลุ้นแชมป์อยู่ไหม แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ